สวัสดีค่ะพบกับบ้านน็อคดาวน์ Channel นะคะ หลังนี้นะคะเป็นทรง จั่วระเบียงข้างนะคะเพื่อนๆดูเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าหลังนี้ เขายังทำไม่เสร็จนะคะ ยังทำไม่แล้วเสร็จนะคะ ลักษณะการตีฝาบ้านนะคะ ก็จะตีแบบกั้นเกล็ดนะคะ หรือว่าตีแบบแนวทับซ้อนนะคะ ค่ะหลังนี้ก็จะเป็นระเบียงแบบขนาดใหญ่นะคะ นี่เลยให้เพื่อนๆดู โครงสร้างภายในไปด้วยเลยนะคะ เขาเดินระบบไฟให้แล้วนะคะ เพื่อนๆได้หย่อนสายไฟไว้ให้แล้ว ถ้าเพื่อนๆได้ไปนะคะ ก็เดินต่อสายไฟอีกนิดหน่อยนะคะ ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ค่ะหลังนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณ80 เซนนะคะ ยังไม่แล้วเสร็จนะคะเพื่อนๆ ก็เห็นว่าหลังนี้เป็นหลังที่สวยแล้วก็มีขนาดใหญ่ดูแล้วมองดูแล้วนะคะ ก็มีความแข็งแรงคงทนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงด้านหน้านะคะ เป็น ห้องแฝดซ้ายขวานะคะ ก็ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นระเบียง ตรงกลางห้องโถงโล่งนะคะ ตรงกลางตรงนี้ค่ะมี2ห้องนอนนะคะ2ห้องนอน1ห้องน้ำนะคะ เพื่อนๆไม่แน่นะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมีห้องครัวต่อเติมออกไปอีกหรือเปล่านะคะ แต่ให้เพื่อนๆได้ดูก่อนนะคะ สวยงามมากเห็นไหมตรงฝ้าเพดานนะคะ เป็น2หลุมซ้อนกันขนาดใหญ่นะคะ หลังนี้ก็ถือว่าเป็นใหญ่มากๆเลย ให้เพื่อนๆได้ดูตรงนี้นะคะ นี่คือระบบไฟนะคะ ที่ทางโครงการเขาเดินไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมากเลยหลังนี้ ยังไม่เสร็จนะคะ แต่คาดว่าถ้าเสร็จแล้วหลังนี้ก็จะสวยมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็เพื่อนๆก็ดู หลังนี้ดูเพื่อความเพลิดเพลิน ดูเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะคะ